สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเด้อจ้ามาอันเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าบ้านอิ๋วจ้า ตอนนี้อันอันประมาณสิบโมงเช้าเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เด้อจ้าอิ๋วสิพาพี่น้อง ไปเก็บผักคะน้าจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าผักคะน้าอันสิอันงามฮอดไสแล้วเนาะ พี่น้องจ๋าเพิ่นพากันนั่นทอดดอกเบิดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่ว่าอั่น เบิ่งอัน อัน แหนงน้อยๆจ้าพี่น้องจ๋าพอดีกินเลย แหนงน้อยๆนี่ล่ะพอดีกินกำลังหอมๆกำลังกรอบๆพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วสิเอาเพิ่นไปยำเด้อจ้ากับเส้นข้าวปุ้น นี่ได้กะตาน้อยมานำอิ๋ววัน อิ๋วไปส่งน้องเด็กเตอร์อยู่โรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าละกะ มีโอกาสมื้อนี้ อันก็เลยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งมีแต่ยอดงามๆจ้ะ เพิ่นเกิดเองเด้นี่จ้ะพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ เบิ่ง แหนงน้อยๆพอดีเลยจ้ะพี่น้องจ๋าคันเพิ่นใหญ่หลายอิ๋วก็บ่กล้ากินเพิ่นใหญ่แฮง ป๊าดเดี๋ยวสิพาไปเลือกทางใน ไปแอบก่อนเออ โอ้ยมาแอบก่อน คันเป็นไปได้สิไปแอบอยู่ในอัน อยู่ในกอมพุ่นล่ะ ว่าเกิดเองกะ กะบ่อยาก บ่อยากจงแจ้งปานใดเด้อพี่น้องจ้ะ <laughs> ป๊าดงามเบิ่ง อยู่กะสิบ่เอาหลายคือเก่าเนาะพี่น้องจ้ะเพราะว่า อันสิเอาไปพอกินเดี๋ยวอยากกินอีกกะสิมาเก็บอีกจั่งซี้นะจ้ะ พู้นน่ะเบิ่งโอ้ยบรรยากาศ อือเอาจั่งซี้เนาะ นี่ อือ อืม มีแต่ยอดงามๆอันแหนงเพิ่นแหมจ้ะพี่น้องจ๋า ฝั่งฝั่งนี้มีแต่แหนงอ้วนๆ เบิ่ง ป๊าดอ่อนขนาด หมู่เจ้า พากันอ่อนขนาด อืม นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวอิสิพาพี่น้อง มาเบิ่งหม้องใดแหนงงามๆ อัน เพิ่นหัวแต่ออกใหม่ เพิ่นจั่งสิแซ่บนี่แบบนี้ นี่ พุ่นนะ ปาดมือแหมพี่น้องจ๋า มื้อวานอิ๋วพาเด็กน้อยอันระบายสี <laughs> มือผู้หายแท้ เบิ่ง เบิ่งธงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่สิพาไปเก็บ อีกฝั่งทางหลัง มื้อนี้เขามาเลิกกว่าเก่า อันน้องเด็กเตอร์บ่ได้มานำ อู้ย คันเพิ่นมานี่เพิ่นเห็นอัน รถขุดดินนะว้าย คือสิฮ้อง คือสิฮ้องกรีดๆอยู่จ้ะ รถขุดดินเพิ่น ไปนั่งแอบอยู่นี่ก่อน อันผู้บ่าวก่อสร้างเพิ่นพากันย่างมาแต่ไสบุนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่านั่งนี่มานั่งเฮ็ดอิหยังดอมๆมองๆอยู่นี่ ก็สิว่าข่อยมาลักของ <laughs> บ่ได้มาลักเด้อจ้า หนูมาเก็บผักข้างทางซื่อๆ อืมดอกงามๆ สิถืกไล่บ่นี่น้อ โอ้ย งัวจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งงัว งัวงามๆ มีแต่ตัวอ้วนๆ เป็นตาเนื้อหลาย เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ทางนี้ เบิ่งยอดนี่ โป๊ด เบิ่ง เบิ่งยอดนี่จ้ะ อวบ เพิ่นพากันทอด ทอดดอกไปแล้วเด้อจ้ะ นี่เบิ่ง เพิ่นพากันนั่นออกดอกเบิดแล้ว บัดนี้กะ ก็สิทาน เก็บเอาแหนงเบิ่งอันกอ กอทางหน้าบางหันอัน อิ๋วเก็บเอายอดเพิ่นไป แหนงเพิ่นแตกว่าซั่นนี่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปใหม่ เพราะว่าฝั่งทางนี้มันนั่น มันบ่ค่อยมีหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่น เพิ่นพากันนั่น ออกดอกเบิดแล้วเนาะ ก็สิได้เลือกเอา อืม ดอกงามบ่ ดอกงามคักจ้ะ อยู่สิได้เลือกเอา เดี๋ยวสิได้ไปหาซื้อปลากระป๋องนำ สิเอาอัน อิ๋วสิยำผักใส่ปลากระป๋องพี่น้องจ๋าเบิ่งดูนี่ เบิ่ง นี่ นี่ล่ะแซ่บๆนี่มันอยู่นี่ นี่ความแซ่บมันอยู่นี่จ้ะ ความแซ่บมันอยู่หม้องนี้ คันดอกใหญ่หลายหมู่เจ้า อันคันก้านใหญ่หลายหมู่เจ้ากะ ก็สิบ่เป็นตากินต้องอันน้อยๆ โอ้ย เก็บไปเก็บมา เก็บไปเก็บมาได้พอกินแล้วพี่น้องจ๋า คาบหนึ่งพออีกกินผู้เดียว โอ้ย เดี๋ยวขออัน ขออัน ว้าย เบิ่งก่อนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งดู เนี่ย คุณนะ อืม เดี๋ยวเลิกโรงเรียนอิ๋วสิพาน้องเด็กเตอร์มาย่างอยู่ พาเพิ่นมาเบิ่งรถแทรกเตอร์ อืม อิ๋วเก็บเพิ่นเบิ่ง เบิ่งแหนงเพิ่นออกจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง อืม พู้น พู้นน่ะ อืม เดี๋ยวสิเอายอดๆเลยจ้ะ อืม งามๆเลย โอ้ย ผักหลายปานนี้ก็สิ ไปหาซื้อกินให้หยังละเนาะ เบิ่งจ้ะ อืม อืม เต็มกระตาเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พอก่อนเนาะ ป๊าด บรรยากาศ งามคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ๋า เป็นที่ว่างเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เขากำลังสิพากันสร้างบ้าน บัดนี้เขาก็เอาอันขี้ดินมาถมไว้ บัดนี้เพิ่นก็พากันเกิด พู้นน่ะ สุดลูกหูลูกตาจ้ะ แต่อิ๋วพอแล้วเนาะ เดี๋ยวอิ๋วสิพาพี่น้องกลับไปเข้าครัวจ้ะ ป๊าด อันนี้ก็ดอกยอดงามๆ แต่พอแล้วจ้ะ ตายแล้ว อืม ผักแม่จ้ะพี่น้องจ๋า มีแต่ยอดงามๆ อิ๋วอันสิยำเพิ่นเด้อจ้ะ อิ๋วสิเด็ดเอา อืม นี่สิเด็ดจั่งซี้เลย ป๊าด ผัก แต่ว่าคันอิ๋วไปอาทิตย์จันทร์อาทิตย์หน้านี่บ่ทันแล้วเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ๋า เพราะว่าเพิ่นนั่น เพิ่นพากัน อันออกดอกคักแล้วเพิ่นทอดคักแล้วจ้ะ คันไปช้ากว่านี้เพิ่นก็ <coughs> เพิ่นก็สิพากันนั่นแก่เบิดเนาะ แต่นี่เพิ่นยังอ่อนอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม เบิ่งนี่แหนงน้อยๆนี่ล่ะแซ่บอยู่ว่านี่ ใหญ่โพด ตอนอิ๋วไปกับน้องเด็กเตอร์ตอนนั้นเพิ่นงามคือหยังนี่ มีแต่ดอกอวบๆ อวบโพดใหญ่โพดกะบ่กล้ากิน แต่เพิ่นก็แซ่บอยู่พี่น้องจ๋า อันบ่แม่นว่าเพิ่นบ่แซ่บ เดี๋ยวลวกเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิยุบเนาะ อยู่ในกระทะก็ต้มเส้นเดี๋ยวพี่น้องจ๋า สิเอาอันสิยำ สิยำมันเส้นข้าวปุ้น อันว่าสิใส่ปลากระป๋อง ผิดพลาดทางเทคนิคจ้ะพี่น้องจ๋า บ่มีปลากระป๋อง บ่มีปลากระป๋องอิ๋วก็สิใส่ อัน ปลาทูน่าเอาเนาะ ปลาทูน่ากระป๋อง เอามายำ ยำปลาแดกกินแซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เผ็ดๆ มื้อนี้บ่แม่นว่าอิ๋วได้หยุดเด้อ อิ๋วอั่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่า อ่า เข้างานช้า เพราะว่าอิ๋วสิได้ปิดโรงเรียน เออ สิได้เป็นภารโรงมื้อนี้สิได้ปิดโรงเรียนเลยได้เข้าได้เข้าช้ากว่าปกติ คุมื้อนี้ไปยืนจ่มกับเด็กน้อยล่ะจ้ะ แต่มื้อนี้ก็ได้เข้างานช้าก็หาอั่นเฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่บ้าน ไปส่งน้องเด็กเตอร์แล้วก็ซักผ้าซักแพรกิจวัตรของอั่นแม่บ้าน ก็จั่งซี้แล้ว เอ้า อันอิ๋วสิเฮ็ดเบิดบ่นี่ บ่นะ พอแล้วเนาะ อันนี้ก็สิใส่ถุงไว้ท่าอั่นลวกกินกับแจ่ว อันอยู่ฝั่งทางนี้กำลังต้มเส้นข้าวปุ้นจ้ะพี่น้องจ๋า กำลังต้มเส้นข้าวปุ้น เอามาใส่อั่นกับยำผักกับยำมันยำผักใส่ปลาทูน่าจ้ะ ได้กะต่าน้อยหนึ่งคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า ได้กินสองคาบสามคาบพู้นล่ะหรือว่ากะต่าน้อย เอาบ่หลายเนาะเอาพอกิน
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true.
อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยจ้ะพี่น้องจ๋าสีเพิ่นก็สิเป็นเหลืองๆจักหน่อยเนาะ เพราะว่าอิ๋วซื้อมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจ้ะ ยอมกินเอาพี่น้องจ๋าของแพงแพงเอออยู่บ้านเฮาละเต็มดินอยู่
My hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do.
เดี๋ยวก็สิใส่ขิงจ้ะพี่น้องจ๋า
Fields of flowers you chose to pick me. You're spreading sugar on my misery, and I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do,
ใส่ขิงสดจักหน่อย
I wanna marry you.
คันมีอันน้ำพริกอันลองดูดูเที่ยวเนี่ย โอ้ย คือสิคักเลยอะพี่น้องจ๋าอิ๋วอัน จง จงผักไว้ครึ่งหนึ่งบ่แม่นครึ่งดอกหน่อยหนึ่งคันได้น้ำพริกนี่ นี่อิ๋วสั่งอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าน้ำพริกลองดูดูเที่ยวนะจ้า อันทุกสูตรแซ่บเบิด อิ๋วซิมแล้ว ยอมเลยแซ่บอีหลี เดี๋ยวอันอิ๋วกลับเมืองไทยเนี่ยอิ๋วสิไปเอามาอีกจ้ะ
And I do, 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 I wanna marry you. 'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby.
ตอน นี้เครื่องอิ๋วกะก็ มีอันเส้นข้าวปุ้นด้วยจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ขิงแล้วก็อันอ่าผักชีใบเลื่อยบักนาวจักหน่อยจ้ะ
So good, so good. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do.
ผักอิ๋วสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเอามาลอกน้ำเย็น
Good.
กระทะนี้ห้อยอิ๋วอันต้มผักเอ้ยต้มมันเส้นข้าวปุ้นแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบาทนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้าปลาปลากระป๋องเบิดก็เลยกินกินปลาทูน่าไปก่อนปลาทูน่าลงเลยจ้าโอ้ยมื้อเจ้ากินผู้เดียวดอกเนาะพี่น้องจ้ามือเคลียร์รถจ้าบอกค่อยๆนี่พอเพิ่นอยู่ทั้งเฮือนก็จะเพิ่นนอนเพิ่นนั่นไปเฮ็ดงานกลับมามีกะยามมื้อคืนเพิ่นหัวแต่กลับมามื้อเช้านี่กลับมาหาลูกชายน้อยแล้วก็ขึ้นไปนอนบักพริกจ้ะพี่น้องจ้าปลาแดกจ้าจักสองช้อนโอ้ยนัวบักนาวจ้ะบีบเลยอืมนิดหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่จักหน่อยกันนะน้ำร้อนเด้อพี่น้องจ้าอืมอืมเบิ่งสีสันอันนี้ข้าวเที่ยงอยู่ก่อนไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแล่นไปเก็บผัก <laughs> มาเฮ็ดอันยำแล้วแล้วกะกินแล้วแล้วก็สิไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้าสิไปจุ่มกับแป้งหน่อยต่ออืมเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมเบิ่งดูแซ่บไปอืมโอ้ยหอมอืมแซ่บเสยบาดนี่ผักด้วยจ้ะเอาน้ำมันออกจักหน่อยแต่มันสิมาเฮ็ดให้ยำอิ๋วจืดนี่ อืม อืมป๊าดแนวกินอีกคือสิแซ่บแท้มื้อนี้ โพดโพ พ่วนนะ โอ้พี่น้องจ๋ามาเด้อ มากินยำผักน้ำอิ๋วยำปลาทูน่าใส่เส้นใส่ผัก มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บสวย อืม มา พี่น้องจ๋าซิม กับผัก อยู่ขอคำใหญ่ๆโอ้ย ว่าน้ำลายเหนื่อย อืม หอม เอาผักแหมบ่ได้จักยอด อืม อืม แซ่บ มาเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามากินอัน แซ่บๆนำกันจ้า อืม รสชาติ อันปลาอันทูน่าก็ได้ปลากระป๋องก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บคือกัน อืม ลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ อืมแซ่บหยุดบ่ได้ พี่น้องจ๋าอิ๋ววันต้องขออันโอกาสจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนได้อจ้ะพี่น้องจ๋าอิ๋วขออนุญาตกินอันข้าวก่อนเดี๋ยวอันสิได้ฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวโอกาสหน้า อิ๋วสิพาพี่น้องไปหาเก็บผักแล้วก็อันให้มาเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ไผคือฮอดน้องเด้อจ้ะเดี๋ยวอันคลิปหน้าอิ๋วสิพาน้องเด็กเตอร์ไปนำจ้าแต่ว่าคลิปนี้อิ๋วก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะจ้าสวัสดีจ้า